เดี๋ยวมันจะหลุดไหมเนี่ย มันจะหลุดไหมเนี่ยแมวเนี่ยแมวหรือหมาแมวเหรอ จับดีๆจับตรงคอมันนะมันกลัวระวังมันจะขบนะจับตรงหนังคอมันนะ หนังคอมันไม่เจ็บหรอก เอออย่างนั้นแหละนี่อย่างนี้ นี่
ต้องข้อแข็งได้
ครับ ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับอสส ในพื้นที่นะครับ ได้ครับ นี่ ป้าอ้อยนะฮะนี่ป้าอ้อย ใช่ไหมป้าอ้อย ป้าอ้อยฉีด วัคซีนหมาแมวอันนี้เป็น คนนี้เป็นมือโปรนะครับป้าอ้อยเป็นมือโปร จริงชื่อเล่นชื่อจริง
สุวิมลวันนิยม
อะไรนะ
สุวิมลวันนิยม
ชื่อเล่นครับ
อ้อยค่ะ
ป้าอ้อยนะฮะเป็นอสสมากี่ปีแล้วป้าอ้อย
27 ปี
27 ปีนะครับวันนี้โอ้โหแสดงว่า จิตอาสาจริงๆนะครับป้าอ้อยนะฮะ ป้าอ้อย วันนี้มาฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าร่วมกับศูนย์49นะครับแล้วก็เป็นอสสด้วยนะครับแล้วป้าอ้อยลองเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าอสสเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างอ่ะเล่าให้ฟัง
สก็มีการที่ดูแลประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะในชุมชนของตัวเองหรือนอกชุมชนทั่วไปถ้ากำหนดจริงๆแล้วอสสก็ดูประมาณ30หลังคาเรือนต่อ1คน นะคะอสส1ท่านนะคะแต่อ้อยเองเนี่ยในฐานะที่เป็นประธานอสสเนี่ย ดูแลไปทั่วทั้ง6แขวง ทั้งพร้อมทั้งดูแลผู้ป่วยติดเตียง CG
ครับ
CG เคลื่อนย้ายเตียงผู้ป่วยหาเตียงผู้ป่วยให้วีลแชร์ให้ นะคะมีการทำแผลให้ผู้ป่วย
อืม นะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นอีกบุคคลอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ
นะคะ
ที่อุทิศนะครับทั้งจิตใจ
จากที่ทำมาเนี่ยไม่มีสักบาทหนึ่ง
ใช่ใช่
ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแม้แต่บาทหนึ่งนะคะ
ครับ นะฮะนี่คือความภาคภูมิใจของตัวแทน
แต่ได้อาสาสมัครดีเด่นมา5 ปีแล้ว
นี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ